สวัสดีครับ มาพบกันเป็นเทปที่สี่นะครับของสวนมะนาวแป้นเหยือกแก้ว วันนี้วันที่ เก้า มิถุนายน ห้าเก้า ครับ ก็จะพาเดินดูมะนาวอีกแปลงหนึ่งครับ เป็นการปลูกลงดิน ตีลูกฟูกขึ้นครับ ระยะการปลูกอยู่ที่ สี่คูณสี่ เมตรครับ ลงปลูกเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ห้าแปด ครับ ก็ถึงวันนี้อายุอยู่ที่ หก เดือนกับอีก สาม สัปดาห์ ก็มีเพื่อนๆครับ ที่ติดตามทาง YouTube เทปที่สามครับ โทรศัพท์มาถามว่าที่สวนมีการปลูกแบบลงดินมั่งไหมครับ ก็เลยถ่ายคลิปนี้ให้ให้ชมกัน เป็นเทปที่สี่แล้วกันนะครับ การปลูกลงดินกับการปลูกในวงบ่อครับ ต่างกันเลยคือต้นทุนครับ ส่วนการดูแลเหมือนกันครับ โซนนี้จะมีประสบการณ์ขึ้นมานิดนึงครับ จากการปลูกในวงบ่อเมื่อปี ห้าเจ็ด การปลูกในวงบ่อครั้งนั้นครับ เป็นมือใหม่เลยครับ ใส่เต็มที่ครับ สี่ร้อยยี่สิบห้า ต้น ก็ได้เรียนรู้จากในสวนของตัวเองครับ เพราะว่าเราทำเป็นอาชีพแล้วครับ ทำไปทุกวันทุกวันความชำนาญก็จะเกิดขึ้นสำหรับท่านใดที่กำลังคิดจะปลูกครับ ว่าจะปลูกในวงบ่อดีหรือปลูกบนดินดีครับ ก็สามารถเลือกได้ตามกำลัง ตามกำลังเงินเลยครับ ทุกคนสามารถปลูกมะนาวครับ ให้สวยงามแล้วก็ให้แข็งแรงได้ครับ จะมีข้อแม้อยู่ตรงที่ต้องขยัน เดินตรวจแปลงครับ ต้องรักษายอด ให้ตามกำหนด ก่อนที่จะถูกแมลงเข้ามารบกวนครับครับสำหรับวันนี้สวนมะนาวแป้นเหยือกแก้ว ขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้ติดตามกันต่อเทปหน้าครับ ลองดูว่าเราจะเอาอะไรมาให้ชม ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ